พยากรณ์อากาศล่วงหน้า 14-20 เมษายน 2565 ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยจ้า ขอบพระคุณมากๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา 14-15 เมษายน 65 ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันในขณะที่ลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยในระยะนี้ส่วนในช่วง 16-20 เมษายน 2565 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางอีกรอบหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนและร้อนจัดทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยจะเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคอื่นจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจจะเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าได้สำหรับเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะสถานการณ์แผ่นดินไหวในช่วง 13-14 เมษายน 65 ตรวจพบเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 4.5 ริกเตอร์มีศูนย์กลางอยู่ที่หมู่เกาะนิโคบาร์ประเทศอินเดียขนาด 1.9 และ 1.7 ริกเตอร์มีศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย ไม่มีผลกระทบรุนแรงต่อประเทศไทยนะคะสำหรับสถานการณ์ฝุ่นละอองและหมอกควันในวันนี้ 14 เมษายน 65 ฝุ่นละอองและหมอกควันบริเวณภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลมีแนวโน้มการสะสมลดลงส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบนมีการสะสมปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากลมตะวันตกที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนถึงปานกลางมีฝนน้อยและมีจุดความร้อนเพิ่มขึ้นในทางภาคเหนือตอนบนนั่นเองค่ะ ยังไงก็เตรียมตัวรับมือกันได้เลยนะคะช่วงที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นระวังลมกระโชกแรงด้วยพายุฤดูร้อนลมแรงจริงๆเอาละค่ะคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย